เอาจริงๆอ่ะทูเดิลอ่ะเดี๋ยวผมสำหรับใครที่ไม่ได้อ่านนะอัพ skill ไม่ถูกไม่ไม่ไม่รู้จับยังไงผมผมบอกง่ายๆแล้วกัน ตอนที่กดยาทาเล็บอ่ะมันจะระยะเวลา ยี่สิบ วิ cooldown สิบห้า วินั่นหมายความว่า cooldown หมดมันก็ยาทาเล็บก็ยังไม่หมดนะมันอยู่ต่ออีกห้าวิใช่ไหมทีนี้ไอการตีมันตีได้สามครั้งครับกดแล้ววิ่งไวประมาณนั้นแหละกดแล้ววิ่งไวแล้วก็ถ้าตีโดนก็จะมีการเขาเรียกอะไร มีการกลับด้านก็คือน้ำหอมอ่ะเออมีการโดนน้ำหอมข้อดีของการใช้ยาทาเล็บตีคือมันจะไม่ล้างจูบเออปกติอ่ะเราเราจูบโดนเราตีมันจะจูบหายเขาเรียกว่าการล้างจูบใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าใช้ยาทาเล็บมันจะไม่ล้างจูบอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อดีครับก็ถือว่าเป็นข้อดี ประมาณนั้นนะเวลสองถ้าตีโดนโดยใช้ระยะของยาทาเล็บก็ได้รีเลือดกับเรื่องของ ทำให้ item จากในมือหนูมันหลุดเฉยๆครับยาทาเล็บเวลสองนอกจากปลดอาวุธแล้วมันมีใบด้วยนะเออลืมอ่านข้ามเมื่อกี้อ่านข้ามเวลสามเวลสามคือได้ ได้สถานะเหมือนโล่บูทอ่ะก็คือไม่ล้มไม่น็อก ไม่ stun อ่ะประมาณนั้นแค่นั้นครับแต่จริงๆเวลสามเซิร์ฟจีนจะดีกว่านี้นะเวลสามเซิร์ฟจีนอ่ะ ตอนปรับแล้วนะครับตีครั้งแรกอ่ะถ้าคุณถ้าคุณยาทาเล็บโดนนะคุณคุณอ่าเขาเรียกอะไรยายาทาเล็บปั๊บคุณฟาดโดนครั้งแรกหนูจะติด stun เหมือนโดนไม้ตีหนูนะเออโคตรดีเซิร์ฟจีน หนำซ้ำเซิร์ฟจีนเนี่ยมีอีก buff หนึ่งด้วยก็คือเรื่องของการตีมันตีง่ายขึ้นยาทาเล็บเวลสามอ่ะแมวขาวตีง่ายขึ้นก็คือวงของยาทาเล็บมันกว้างขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ะเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวรับความพินาศได้เลยนะไอ้แก๊งไอ้แก๊ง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  แก๊งเพื่อนเฟรมนี่แหละนะ จะเรียกไงดีวะไม่เคยตั้งชื่อแก๊งนี้ คัดมาแล้ว คัดมาแล้วนะทีมระดับ top ของช่อง FallDy อ่า คุณคิด top เรื่องความอาวุโส <laughs> ออนนี่ top เรื่องความเทพ <laughs> เออทูซิโร่ top เรื่องของดวงเรื่องของความเป็นอ่าเรื่องของ อาร์ เอ็น จี เพราะเขาคือ จี เอ็ม นะ อาร์ เอ็น จี ก็คือการสุ่มใดๆในเกมใช้กับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็น จี เอ็ม เขาล็อกค่าได้ส่วนอาร์ต เรื่องของความโยนเกม <laughs> อาร์ตกูคาดหวังกับมึงไว้เยอะมากนะเพราะพี่รู้สึกว่าพี่เสียเปรียบมากเพราะงั้นทำให้พี่ได้เปรียบทีคุณเคอาจจะพิมพ์ในช่องแชทว่า <laughs> มึงจะบอกว่าพี่แก่มึงก็พูดมา <laughs> เออเฟรมก็ไม่น้อยนะเฟรมก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวเปิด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 ลืมลืมเปิดไมค์ลืมเปิดไมค์
Welcome to Tom and Jerry
เอาละเราเปิดไมค์ละเรียบร้อยโอ้เค้กดีเนี่ย
Chase.
จี เอ็ม เซตให้ไหมเนี่ย
A robot mouse is on site.
รอดูผู้โชคดีก่อนรอดูผู้โชคดีก่อน ใครอยู่ข้างล่างวะไอ้เหี้ยแล้วเค้กหายไปไหนหมดอ่ะโอ้ my god เฮ้ย พระเจ้าตายแน่วะนี่โอ้เรียบร้อย ได้ละทุกคนเราได้เค้กเอ้ยเชี่ย เฮ้ยอ้า โอ้มึงจุกยังไงให้แมวเจ็บวะนี่กูถามจริงตายแน่ถ้าอันนี้ไม่ตายไม่เลิกไล่จริง จริงจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออออนนี่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโถเอ้ยแค่สามสิบวิเอง ไล่หุ่นยนต์หนูระยะประชิดสามสิบวิไม่เท่าไหร่ก็บ้าแล้วโอ้ยไม่ได้ยาเพียบเลย ชิบหายละยายากูไม่ได้สักขวดเลยมัวแต่ไล่ออนนี่ มันไส้วะ มันไส้ออนนี่นะพิเศษเลย เรารู้ได้ทุกคนเรา รู้ได้จะต้องมีคนห้าวออกห้องกัปตันแล้วเราก็วางกับดักรอไปแล้ว
A mouse is on site.
ไม่มีแฮะ
The mice have picked up some cheese.
มาละมาละมา ละ เทพมาละ คิดว่าออนนี่จะรอดอย่างนั้นเหรอ รับไปออนนี่เออยังไงยังไงโอ้ น็อกสอง
The mice have picked up some cheese.
น็อกสองน็อกสอง <laughs> ไงไงเฟรมน่ากลัวไหมเฟรมดูเก่งไหมไงออนนี่เออ ไอ้น้ำหอมนี่มันดีจริงๆสามารถทำให้เราสามารถแกงออนนี่ได้ไอ้อา
A mouse has been rescued.
เกลียดมึงว่ะ เกลียดมึงจริง ออนนี่เตรียมตัว ฮึบเยี่ยม ย้ำก่อนย้ำก่อนนะขอแค่ออนนี่ตายอะไรก็ง่ายไปหมด เฮ้ยทำไมเราเก่งจังวะทุกคนเชี่ยมันไม่ใช่แล้วอะ ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ละนี่มันโอ้เดี๋ยวโอ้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 เดี๋ยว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 ตีไปครับผม
A mouse has been rescued.
ฮึบตีเออเฮ้ยเรานี่มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมตีไม่ได้อ๋อมันตีไม่ได้มันตีไม่ได้อ๋อถือเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืมโอ้ย โอ้โหน้ำแข็งคุณคิดเกินไปเสียสละ คุณคิดเสียสละ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยจะบ้าอู้ เฮ้ยเราเก่งจังวะวันนี้ เฮ้ยเราเก่งจังวะวันนี้ <laughs> เออตามกติกาตามกติกาเรานะเออเราจะเว้นเราจะเว้นสองจรวดโอเคไหมเราจะเว้นให้สองจรวดก่อนนะเพราะต่อให้ไงต่อให้เออเฮ้ยไออาร์ตโอ้ โอ้โหทำไมมึงไม่เล่นดีอย่างนี้บ้างตอนมึงเล่นกับกูอาร์ตโอ้โห ว้ามาชกคมๆกูเหลือเชื่อ ใช่อาร์ตที่เรารู้จักวะ มาละมาละแว้นละแว้นละโดนแน่โดนแน่ โดนแน่คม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 จูบไปหนึ่งทีโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 สวยสวยอ้า โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้ยชนะโจมตีกูอีอีอีน้องเวนดูดิทุกคนดูดิไอ้อันมันมันมันคนละคนไปแล้วอ่ะ รู้งี้ ผมอัพน้ำหอม
They pushed through a wedge of cheese.
สามดีกว่าเอ้ยอัพอัพยาทาเล็บสามดีกว่า ใครมันหายตัววะไออาร์ตนี่ไงไออาร์ตแน่ๆมึงโดนแน่อาร์ตมึงโดนแน่อย่าคิดว่ารอดมึงอย่าคิดว่ารอดอย่าคิดว่ารอดอย่าไปไหน เฮ้ยมันขึ้นข้างบนมาแล้วทุกคนมันขึ้นข้างบนมาแล้ว sense sense พี่ดี sense พี่ดีมากบอกเลย sense พี่ดีมาก เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไอ้อาร์ตมันไปไหนของมันแล้ววะ มันไปได้ไม่ ไกลหรอกคนมันไปได้ไม่ไกลหรอก
The mice have picked up some cheese.
เอ๊ะ ทูซิโร่มันอยู่ในนี้มาตลอดเอ้ย เอ้ย เฮ้ย แหม skill จูบมันก็ยังโกงเหมือนเดิมไอ้จริงๆผมว่าจูบแบบ <laughs> skill จูบแม่งดูมีประโยชน์มากกว่า skill ยาทาเล็บอีกจริงนะ สุดยอดสมแล้วเป็นอาร์ตน้องกู <laughs> อันนี้
They've pushed through two wedges of cheese.
โอ้เยี่ยมเลย ปึ๊บ ไอ
A mouse has been rescued.
เอาใครดีวะเอานี่เอานี่เอานี่เออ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 ได้เอานี่ละทุกคนได้เอานี่ละได้เอานี่ละได้เอานี่ โอเคสวย นี่เลยเอานี่เตรียมตัวรับมือ เยี่ยมแอดก็ช่วยเอานี่ไม่ได้หรอก อุ้ยปืนอุ้ย ไปดีกว่า ไม่ได้ใส่เหยียบกับดักมาแกแม่งเสียเกาะกับเศษแก้ว ว้าวอันนี้ต้องดีมากทุกคนกล่องโชคนี้ต้องช่วยเปรมได้ช่วยก็เฮียแล้วเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
A mouse has been rescued.
โอ้ยคุณคิดปืนมันโอ้ยปืนมัน disarm โอ้คุณคิด เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนนะวะไปไหนนะวะเอานี่เอานี่เอานี่ this way this way this way เฮ้ยไม่ได้วะ ไปไหนวะ เฮ้ยสวยไงเอานี่โดนน้ำหอมไปดิ เออ ไอแอดโอ้
They've pushed through three wedges of cheese.
กากจังวะ skill เนี้ย ไม่เอาแล้วไม่ปล่อยแล้วใครโดนจับคราวหน้าเต็มตัวบินได้เลยนะเต็มตัวเต็มตัวเฮ้ยต้องใช้วุธลับแล้วทุกคนต้องใช้วุธลับแล้ว โอ้ โหทูซิโร่แม่งมาซะแบบ อืม อืม ไออาร์ตเกินไปปะเนี่ย อาร์ตมันเกินไปปะเนี่ยฮะโอ้โหโอ้โห กูหายตัวนะมึงให้เกียรติกูบ้างเข้าใจไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันรู้สักบ้างเข้าใจไหม
The mice have picked up some cheese.
ไปแล้ววะไปแล้ววะโอเค เฮ้ยเออเออเอาคุณคิดด้วยเอาคุณคิดด้วยข้อหามันไส้ เร็วทุกคนเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยทำเวลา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอานี่มันเอาเรื่อง
A mouse has been rescued.
เฮ้ย เอาอันนี้เอานี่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 ต้องตายเอานี่ต้องตายเอานี่ติดจูบเอานี่เล่นไม่ได้หรอกเก่งแค่ไหนก็เล่นไม่ได้หรอกต่อยเป็นพระเจ้าก็ตามทีไออาร์ตมึงอีกแล้วเหรอไออาร์ตอยู่ไหนวะอ๋อนี่อยู่ไหนวะโอ้โห อ๋อนี่ เกินไปปะเนี่ย
They pushed through four wedges of cheese.
ไอ้ผมสมแล้วที่เป็นพระเจ้ากูเหลือเชื่อจริงๆกูเหลือเชื่อจริงๆไอ้กูสมแล้วที่เป็นพระเจ้าเฮ้ยเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเฟรมลุกแป๊บนึงโอ้โหแม่งซื้อชีส เลย
The mice have picked up some cheese.
ไม่เซ็ตด้วยจริง โอ้ยแม่งจะ cancel เสียของเลย อาร์ตทำไมมึงไม่เล่นดีอย่างนี้บ้างวะฮะตอนมึงเล่นกูอะฮะอายโดนแน่โดนแน่ เรียบร้อยอาร์ตโดนละอาร์ตโดนละเออ เออโดนเพียบเลยโอ้โหใครโดนบ้างวะเมื่อกี้ ไอ้อาร์ตมีคนอยู่ข้างล่างอะไอ้อาร์ตบอกไอ้อาร์ตแน่ไอ้อาร์ตแน่เอาไอ้อาร์ตก่อนมันเก่งเกินไปละไอ้อาร์ตมันเก่งเกินไปละนะไอ้อาร์ตมันเก่งเกินไปละมันถึงเวลาตายของมันละไม่มีใครช่วยมึงได้อาร์ตนะ เฮ้ยน้ำแข็งแม่งลอยมาว่ะเฮ้ยลูกกอล์ฟมาตอนนี้มา เป็นไงโดนจูบไปเด้โดนจูบไปเด้
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ไอ้เชี่ยกลัวว่ะ <laughs> เออมันจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ทำไมอาร์ตคนรักมึงมากมาก ฮึบ อืม เฮ้ยสวยสวยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอาร์ตโอ้เยี่ยมมากนี่แหละอาร์ตที่พี่คาดหวังเอาไว้เยี่ยมมากอาร์ตเยี่ยมมากอาร์ตพี่ภูมิใจมากจริงจริงจริงพี่ภูมิใจมากอันนี้พี่ภูมิใจมากจริงจังเลยจริงจังเลยสุดยอดสุดยอดอาร์ตนี่แหละสุดยอดเลยสุดยอดเลยนั่นแหละโดนจูบไปดีมากนะ โอ้โหใช่เลย
A mouse has been eliminated.
ใช่เลย นี่แหละอาร์ตนี่แหละอาร์ตที่ผมรู้จักใช่เลยใช่เลยต่อยฟองแบบนี้ใช่เลย ใช่เลย <laughs> ใช่เลย นี่แหละ สวยสองตัว ไม่มีใครมาช่วยแน่รีบเลยทุกคนเฮ้ย โอ้ my god โอ้ตบฟอร์มตบฟอร์ม ตบฟอร์มตบฟอร์ม อย่านะอย่านะ รอเล่นอยู่ นะ
A mouse has been rescued.
โอเคอุ้ยยากว่ะ หืม ชึบสวย เฮ้ยนิดอาร์มไอ้นิดอาร์มเฮ้ยสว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 ยอุ้ยเกือบแล้ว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  เอ่อต้องซื้อสิ่งนี้ เฮ้ยลืมดูมันจะซื้อของโอ้โห โอ้คุณคิด จบแล้วมันจบแล้วอ่ะอย่างน้อยได้ออนนี่คนนึงก็ได้ออนนี่คนนึงก็โอเคละนะได้ได้ออนนี่คนนึง ทูซิโร่จะวัดกับเฟรมเหรอ ชิ ชิไทยอาร์ตไม่รีบออกนะเมื่อกี้เฮ้ยจริง เต็มสิบให้สักห้าแล้วกันนะ ยาทาเล็บเนี่ย <laughs> เล่นยากใช่ไหมจริงทุกคนอ้าวอ๋อโอเคโอเค
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ